สวัสดีค่ะพี่น้องในพระเยซูคริสต์ทุกท่าน ดิฉันลัดดาเหล่าพลายนาคพบกับพี่น้องอีกครั้งวันนี้เป็นบทเรียนเฝ้าเดี่ยววันที่หนึ่งกุมภาพันธ์คริสตศักราชสองพันยี่สิบสองจากพระธรรมโยชูวาในบทที่ยี่สิบสองข้อที่ยี่สิบเอ็ดถึงข้อที่สามสิบสี่ สุดใจกับพระเจ้า
ขณะนั้นคนรูเบน คนกาด และคนมนัสเสครึ่งเผ่า ได้ตอบผู้นำของตระกูลอิสราเอลว่า พระยาเวห์พระเจ้าแห่งพระทั้งปวง พระยาเวห์พระเจ้าแห่งพระทั้งปวงพระองค์ทรงทราบ และให้อิสราเอลทราบด้วยเถิด หากเป็นการกบฏหรือการทรยศต่อพระยาเวห์ก็อย่าไว้ชีวิตพวกเราในวันนี้เลย ถ้าเราได้สร้างแท่นบูชานั้นเพื่อหันจากการติดตามพระยาเวห์หรือเพื่อถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัว หรือธัญบูชา หรือเพื่อถวายสันติบูชาบนแท่นนั้น ก็ขอพระยาเวห์ทรงลงโทษเถิด แต่เปล่าเลย พวกเราได้สร้างไว้เพราะเกรงว่าในเวลาต่อไปภายหน้า ลูกหลานของท่านอาจจะกล่าวต่อลูกหลานของเราว่า พวกเจ้ามีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับพระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอล เพราะว่าพระยาเวห์ทรงกำหนดแม่น้ำจอร์แดน เป็นพรมแดนระหว่างพวกเรากับพวกเจ้านะ คนรูเบน และคนกาดเอ๋ย พวกเจ้าไม่มีส่วนในพระยาเวห์และลูกหลานของพวกท่านก็อาจจะทำให้ลูกหลานของพวกเราหยุดเกรงกลัวพระยาเวห์ ดังนั้นเราจึงว่าให้เราสร้างแท่นบัดนี้ไม่ใช่สำหรับถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัว หรือเครื่องสัตวบูชาใดๆ แต่เพื่อเป็นพยานระหว่างเรากับพวกท่าน และระหว่างคนชั่วอายุต่อจากเราว่า เราจะทำการปรนนิบัติพระยาเวห์เฉพาะพระพักตร์ของพระองค์ ด้วยเครื่องบูชาเผาทั้งตัวและเครื่องสัตวบูชา และเครื่องสารติบูชา ด้วยเกรงว่าลูกหลานของพวกท่านจะกล่าวแก่ลูกหลานของเราในเวลาต่อไปว่า พวกเจ้าไม่มีส่วนในพระยาเวห์และเราคิดว่าถ้ามีใครพูดเช่นนี้กับเรา หรือกับชาติพันธุ์ของเราในเวลาข้างหน้า เราก็จะกล่าวว่า ดูสิ นั่นเป็นแท่นจำลองของแท่นแห่งพระยาเวห์ปู่ย่าตายายของเราทำไว้ ไม่ใช่เพื่อถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัว หรือเครื่องสัตวบูชา แต่เพื่อเป็นพยานระหว่างพวกเรากับพวกท่าน ขอให้เรื่องนี้ห่างจากเราเถิด คือที่จะกบฏต่อพระยาเวห์และหันจากการติดตามพระยาเวห์เสียในวันนี้ โดยสร้างแท่นอื่นสำหรับเครื่องบูชาเผาทั้งตัว ธัญบูชา และเครื่องสัตวบูชา นอกจากแท่นของพระยาเวห์พระเจ้าของเรา ซึ่งตั้งอยู่ที่หน้าพระพราของพระองค์ เมื่อฟีเนหัสปุโรหิต และพวกผู้นำของชุมนุมชน และหัวหน้าตระกูลของอิสราเอลที่อยู่ด้วยกันนั้น ได้ยินถ้อยคำที่คนรูเบน คนกาด และคนมนัสเสกล่าว ก็เห็นชอบ ฟีเนหัสบุตรของเอเลอาซาปุโรหิต จึงกล่าวแก่คนรูเบน คนกาด และคนมนัสเสว่า วันนี้เราทราบแล้วว่า พระยาเวห์สถิตท่ามกลางพวกเรา เพราะพวกท่านไม่ได้ทำการทรยศนี้ต่อพระยาเวห์ท่านจึงช่วยให้พงศ์พันธุ์อิสราเอลพ้นจากพระหัตถ์ของพระยาเวห์ แล้วฟีเนหัสบุตรเอเลอาซาปุโรหิตและพวกผู้นำก็กลับจากรูเบนและคนกาดจากแผ่นดินกิเลอาดไปยังแผ่นดินคานาอันไปหาประชาชนอิสราเอลแจ้งข่าวให้พวกเขาทราบ รายงานนั้นเป็นที่พอใจประชาชนอิสราเอล แล้วประชาชนอิสราเอลก็สรรเสริญพระเจ้าและไม่พูดถึงเรื่องที่จะทำสงครามกับพวกเขาเพื่อทำลายแผ่นดินซึ่งคนรูเบนและคนกาดได้อาศัยอยู่นั้นคนรูเบนและคนกาดเรียกแท่นนั้นว่าแท่นพยานพวกเขากล่าวว่าแท่นนั้นเป็นพยานในระหว่างเราว่าพระยาเวห์ทรงเป็นพระเจ้า
จากพระธรรมตอนนี้มีบทเรียนสองบทเรียนที่เราจะมาศึกษาดูด้วยกัน บทเรียนแรก การรีบเร่งในการแก้ไขปัญหา จากบทเฝ้าเดี่ยวในตอนที่ผ่านมาชนชาติอิสราเอลเก้าเผ่าครึ่งเข้าใจผิดว่าอีกสองเผ่าครึ่งนั้นกำลังกบฏทรยศฝ่าฝืนพระบัญญัติของพระเจ้าก็ไม่อาจจะนิ่งเฉยหรือปล่อยให้พี่น้องร่วมชาติทำผิดต่อไปได้ พระคัมภีร์ได้กล่าวถึงผู้นำเก้าเผ่าครึ่งซึ่งปรากฏอยู่ในข้อที่ยี่สิบเอ็ดและข้อที่สามสิบถึงสามสิบสอง ทั้งฟีเนหัสซึ่งเป็นลูกของมหาปุโรหิตเอเลอาซาและผู้นำของอิสราเอลอีกสิบเผ่าที่อยู่ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำจอร์แดน คนเหล่านี้ล้วนเป็นผู้นำฝ่ายวิญญาณก็ไม่ได้รีรอแต่ได้รีบเร่งในการที่จะไปเจรจาพูดคุยให้รู้ความจริงว่าอะไรเป็นอะไรเพื่อจะจัดการแก้ไขปัญหาก่อนที่เรื่องจะบานปลายใหญ่โตออกไปมากกว่านี้จนอาจจะกลายเป็นสงครามระหว่างพี่น้องร่วมชาติได้ และที่สำคัญผู้นำเหล่านี้จัดการแก้ไขปัญหาตามหลักการที่พระเจ้าได้ทรงวางไว้ในพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่สิบสามข้อสิบสองข้อที่สิบแปด ถ้าท่านได้ยินว่าในเมืองหนึ่งเมืองใดของท่านซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านประทานให้ท่านอาศัยอยู่นั้นมีคนเลวบางคนจากท่ามกลางท่านออกไปชักชวนชาวเมืองนั้นว่าให้เราไปปรนนิบัติพระอื่นๆกันเถิดซึ่งเป็นพระที่พวกท่านไม่รู้จัก ท่านจงสอบถามและอุตส่าห์ค้นคว้าและถามดูและนี่แน่ถ้าเป็นความจริงและแน่นอนว่าสิ่งพึงรังเกียจนั้นยังทำกันอยู่ในท่ามกลางท่าน ท่านจงฆ่าชาวเมืองนั้นเสียด้วยคมดาบทำลายเสียให้สิ้นเชิงด้วยคมดาบ ทุกอย่างในนั้นรวมทั้งฝูงสัตว์ด้วยท่านจงเก็บของริบในเมืองนั้นไปกองไว้ที่ลานเมืองและเผาเมืองนั้นกับของริบทั้งหมดในเมืองนั้นเสียด้วยไฟถวายแด่พระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ให้เป็นเมืองร้างอยู่เป็นนิจห้ามสร้างขึ้นมาใหม่ ห้ามสิ่งที่ต้องทำลายถวายนั้นติดมือท่านไป เพื่อว่าพระยาเวห์จะทรงหันพระพิโรธยิ่งของพระองค์และทรงสำแดงพระกรุณาต่อท่านและทรงรักเอ็นดูท่านและให้ท่านทวีมากขึ้นดังที่พระองค์ทรงปฏิญาณไว้กับบรรพบุรุษของท่านนั้น ถ้าท่านเชื่อฟังพระสุรเสียงของพระยาเวห์พระเจ้าของท่านคือรักษาพระบัญญัติทั้งสิ้นของพระองค์ซึ่งข้าพเจ้ากำลังบัญชาท่านในวันนี้และทำสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน และเมื่อบรรดาผู้นำรู้ความจริงจากปากของผู้นำสองเผ่าครึ่งว่าแท่นบูชาริมแม่น้ำนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์เท่านั้นไม่ได้สร้างเพื่อเป็นแท่นบูชาพระต่างชาติสงครามก็ไม่เกิดขึ้นและความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันก็ยังคงอยู่ สังเกตจากชีวิตของผู้นำอิสราเอลในพระธรรมตอนนี้ถ้าชนชาติอิสราเอลมีความร้อนรนในพระเจ้ารีบเร่งในการแก้ไขปัญหาเช่นนี้อยู่เสมอๆพวกเขาก็จะไม่เสื่อมถอยไปอย่างรวดเร็วและไม่ต้องพ่ายแพ้ต่อพวกข้าศึกในเวลาต่อมาด้วย แต่ว่าความร้อนรนเพื่อพระเจ้าอย่างสุดใจเช่นนี้อยู่กับพวกเขาไม่นานนักแค่คนรุ่นนี้เท่านั้นพอถึงรุ่นต่อๆมาก็เริ่มจะหย่อนยานไปในที่สุด เป็นบทเรียนและข้อคิดสำหรับเรา คนที่รักพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจจริงๆเขาจะกล้าในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างจริงจังด้วยความระมัดระวังพึ่งพาพระเจ้า ขั้นตอนและวิธีการจะตั้งอยู่บนหลักการพระคำของพระเจ้า และผลดีของการรีบเร่งในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นจะทำให้ปัญหาไม่บานปลายและไม่ถูกซุกซ่อนเอาไว้แต่ก็ไม่ควรจะใจร้อนเกินไปเมื่อเห็นคนรอบข้างเราอาจจะเป็นคนในครอบครัวเพื่อนร่วมงาน หรือพี่น้องในความเชื่อทำอะไรบางสิ่งบางอย่างและรีบด่วนสรุปโดยไม่มีการสอบถามหรือฟังข้อเท็จจริงจากอีกฝ่ายให้ครบถ้วนเสียก่อน เพราะว่าการด่วนสรุปโดยฟังความเพียงข้างเดียวก็จะทำให้เกิดความเข้าใจผิดและเกิดปัญหาตามมาได้ เชื่ออย่างแน่นอนว่าการลงมือแก้ไขปัญหาต่างๆให้ตรงจุดตามหลักการของพระคัมภีร์ตามหลักการของพระเจ้าด้วยการถ้อยทีถ้อยอาศัยกันจะทำให้เกิดความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในครอบครัวของเราผู้เชื่อทุกคน มีผู้กล่าวไว้อย่างน่าคิดว่า บาปที่ไม่ถูกจัดการจะลุกลามใหญ่โตนำผลเสียอย่างร้ายแรงมาสู่ชีวิตสุดใจกับพระเจ้าบทเรียนที่สอง ไม่ลืมพระเจ้า ในช่วงต้นของบทที่ ยี่สิบสอง นี้ ก่อนที่ชนชาติอิสราเอลสองเผ่าครึ่ง คือเผ่ารูเบน เผ่ากาด และเผ่ามนัสเสครึ่งเผ่า จะแยกออกจากชิโล ซึ่งเป็นที่ตั้งพระพลาของพระเจ้า เพื่อเดินทางกลับไปอยู่กับครอบครัวที่ดินแดนฟากตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดนตลอดไปนั้น โยชูวาซึ่งเป็นผู้นำได้อวยพรพวกเขา แต่ก็ได้กำชับให้เชื่อฟังพระบัญญัติพระเจ้า ให้รักพระเจ้า ให้ผูกพันอยู่กับพระองค์เท่านั้น ติดตามด้วยสุดจิตสุดใจ ซึ่งปรากฏอยู่ในโยชูวาบทที่ ยี่สิบสอง ข้อที่ ห้า เพียงแต่จงระวังให้มากที่จะปฏิบัติตามพระบัญญัติและกฎหมาย ซึ่งโมเสสผู้รับใช้ของพระยาเวห์บัญชาท่านไว้ คือให้รักพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน และดำเนินในพระมรรคาทั้งสิ้นของพระองค์ และยึดมั่นอยู่กับพระองค์ และปรนนิบัติพระองค์ด้วยสุดจิตสุดใจของท่าน โยชูวาได้เน้นคำว่าสุดจิตสุดใจหลายครั้งกับชนชาติอิสราเอล เพราะว่าอันตรายจะเกิดขึ้นแน่นอน ถ้าอิสราเอลไม่สุดจิตสุดใจกับพระเจ้า พวกเขาก็จะไปอลุ่มอล่วย แบ่งจิตแบ่งใจส่วนหนึ่ง ไปผูกพันกับรูปเคารพ ไปผูกพันกับพระของชาวพื้นเมืองชาวคานาอัน และสุดท้ายชนชาติอิสราเอลก็จะหลงลืมพระเจ้าได้ นี่จึงเป็นคำเตือนและคำกำชับสำหรับโยชูวา บทเรียนและข้อคิดเตือนใจสำหรับผู้เชื่อในพระเจ้า มีหลายๆคนที่ตอนเริ่มต้นเชื่อในพระเจ้าใหม่ๆ เราสุดจิตสุดใจกับพระเจ้าอย่างแท้จริง เราเชื่อพระเจ้าด้วยหัวใจที่ร้อนรน เชื่ออย่างสุดจิตสุดใจเลยทีเดียว แต่พอเวลาผ่านไปก็เกิดแบ่งจิตแบ่งใจ ไม่ได้สุดจิตสุดใจแล้ว ความรักดั้งเดิมที่มีในพระเจ้าก็ค่อยๆหมดไปจากหัวใจของเรา ความรักดั้งเดิมก็คือการรักพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจนั่นเอง จากพระธรรมโยชูวาจึงเตือนผู้เชื่อทั้งหลาย ไม่ลืมความรักดั้งเดิมที่เราเคยมีในพระเจ้า ต้องฟื้นฟูกลับขึ้นมาใหม่อยู่เสมอๆ ในพระธรรมวิวรณ์บทที่สองข้อที่สี่ถึงข้อที่ห้า คริสตจักรเอเฟซัสถูกพระเยซูคริสต์ตำหนิว่าพวกเขาละทิ้งความรักดั้งเดิม พระองค์จึงทรงเตือนให้กลับใจใหม่ และกลับไปทำอย่างตอนแรกที่เริ่มเชื่อในพระเยซูคริสต์ เพราะนั่นคือจุดที่พระเจ้าทรงพอพระทัย วันนี้อะไรหรือใครเป็นแรงจูงใจเราในการติดตามพระเจ้า สิ่งใดหรือใครที่เป็นแรงจูงใจเราให้รับใช้พระองค์ ถ้ามาจากความรักที่เรามีต่อพระองค์ ก็ให้เราทุ่มเทอย่างสุดหัวใจ ทำทุกสิ่งเพื่อถวายเกียรติให้กับพระเจ้า แม้มนุษย์จะไม่เห็นความดีที่เราทำ ไม่ชื่นชมยินดีในตัวของเรา แต่พระเจ้าทรงมองเห็นอย่างชัดเจน ไม่มีสิ่งใดปิดบังให้พ้นสายพระเนตรพระเจ้าได้ และเมื่อพระองค์ทรงชื่นชม ทรงชมเชยเรา นั่นคือคำชมเชยที่แท้จริง ไม่มีใครจะเอาคืนไปได้ ขอให้เรารักพระเจ้าด้วยสุดหัวใจก็เพียงพอแล้ว ให้เราอธิษฐานร่วมกันค่ะ ข้าแต่พระเจ้า เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับบทเรียนจากพระธรรมโยชูวาที่เตือนสอนผู้เชื่อทั้งหลาย ให้เรารักพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจ พันผูกชีวิตของเราอยู่กับพระองค์และพี่น้องในความเชื่อ เพื่อเราจะไม่หลงเจิ่น หลงทางและหลงลืมพระเจ้าไป ข้าแต่พระเจ้า ถ้าความรักดั้งเดิมของเราทั้งหลายได้เลือนหายและหล่นหายไปในชีวิตของเรา ขอพระวจนะของพระองค์ในวันนี้จะนำเราทั้งหลายกลับใจใหม่ และเริ่มต้นใหม่กับพระองค์ ขอทรงฟื้นฟูสภาพฝ่ายวิญญาณของเราขึ้นมาใหม่ ด้วยความรักของพระองค์ที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง แต่เป็นความรักที่สดใหม่อยู่เสมอ เพื่อเราทั้งหลายจะกลับมารักพระเจ้าได้ดังเดิม รับใช้พระเจ้าและติดตามพระองค์ด้วยสุดใจดังเดิม ลูกจึงอธิษฐานร้องทูลด้วยความเชื่อในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์ อาเมน ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรทุกๆท่าน และขอความรักแท้ของพระองค์ประทานลงมาเหนือชีวิตของทุกท่านที่กำลังรับฟังคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามคู่มือการเฝ้าเดี่ยวของคริสตจักรแสงสันติภาพของเรานะคะ